พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดง เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง
พบมัจจุราชตอน มาเฟีย
ว่า
นี้ท่าน
ข้าวว่า
มาจากโลกมนุษย์เอง
ก็นี้ ก็นี้ก็ลงแล้วโอ้โหเอากลับได้ ไม่ได้เต็งไอ้โต
มีคน ได้
ก็ไม่รู้มอเตอร์ไซค์
ชื่อว่า มาเฟีย
ไม่สังเกต ยังไม่เคยล้างนะครับผม
เป็นมาเฟียที่
โอ้ ก็
ได้เลยก็คุยเลย
ลุงอ่ะ ถามว่าเท่าไหร่ ลุงให้16,000จ่าย
แล้วเด็กเขาเด็กอายุ9 ถึง 10โหดร้ายมาก
อะไรอ่ะ
ไปปั๊บ
พิภพมัจจุราช
สอนโอนให้เขา
โอ้โหห้ามเลย
คุยไปอ้อมให้